คุณครูผู้ใจดีที่มีรอยยิ้มเป็นแสงส่อง สอนให้เด็กๆมีความสุขในทุกวัน หัวเราะให้เสียงก้องไปไกลผ่านหัวใจที่เมตตาสร้างศิษย์ที่ฉลาดมีความสุขและมีพลัง โอ้โห เดี๋ยวครับหัวเราะคือความสุขที่ครูมอบให้ศิษย์ทุกคนสร้างโลกด้วยเสียงหัวเราะโฮโฮฮ่าฮ่าให้เด็กๆผ่อนคลายความเครียดก็หายไปเรียนดีมีสุขใจ ในทุกวันไม่เปลี่ยนแปลงหัวเราะสร้างศิษย์หัวเราะสร้างโลกครูอนุบาลสามเสนส่งความรักไปทุกวันหัวเราะสร้างศิษย์หัวเราะจากหัวใจสร้างความฉลาดทางอีคิวให้เด็กๆมีความสุข ครูคือแบบอย่างที่ดีมีทั้งความรักและเมตตาประพฤติดีมีความรู้สู่งานบริการสังคมสอนศิษย์ให้เข้มแข็งด้วยเสียงหัวเราะ โอ้โห โหโห โหโหฮ่าฮ่าฮ่าให้โลกนี้มีแต่ความสุข หัวเราะสร้างศิษย์หัวเราะสร้างโลกครูอนุบาลสามเสนส่งความรักไปทุกวันหัวเราะสร้างศิษย์หัวเราะจากหัวใจสร้างความฉลาดทางอีคิวให้เด็กเด็กดีมีปัญญา มาร่วมกันหัวเราะด้วยเสียงแห่งความสุขจากครูสู่เด็กทุกวันสดใสด้วยเสียงหัวเราะโฮโฮฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนกันทุกวันมาสร้างห้องเรียนด้วยหัวเราะและรอยยิ้มไปด้วยกัน
ท่านผู้อำนวยการนะคะที่ท่านให้โอกาสคุณครูได้อบรมนอกจากวิชาการ ซึ่งจริงๆแล้วการดูแลจิตใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันสื่อไปถึงสุขภาพของของเราด้วยนะคะถ้าร่างกายภายในของเราพร้อมไม่ว่างานจะหนักแค่ไหนทุกคนก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันอยู่แล้ว ก็ขอบคุณทีมที่วิทยากรทั้งสามท่านนะคะที่ให้เกียรติโรงเรียนอนุบาลสามเสนมาจัดกิจกรรมที่มีประโยชน์เรา
แล้ววันนี้นะคะคุณหมอก็นะคะ ได้ยามาสิบสี่เม็ด โอ้โห อยากจะได้ยาอีกตัวหนึ่งยาโรคมะเร็ง อย่าขำนะจริงนะเขาเป็นมะเร็งจริงๆนะที่ผมอย่างเงี้ยตอนแรกผมยาวสลวยมากเลยแต่ต้องมีการให้คีโมแต่ว่าวันนี้หน่อยเอาออกไปแล้วเพราะคุณหน่อยได้พลังจากวันนี้มาสิบสี่เม็ดคุณหน่อยจะทำชีวิตแล้วก็กินสิ่งดีๆมองบวกนะคะก็
เราก็จะสร้างเสียงหัวเราะให้กันตลอดนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะเอ่อไม่ว่าจะเป็นทั้งความสุขและก็ความทุกข์เราก็จะฝ่าฟันไปทุกๆเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับ
มันก็เป็นทริคแล้วก็เทคนิคที่จะช่วยทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขเพราะว่าโดยปกติก็จะเป็นคนเครียดค่ะหมายถึงว่าเครียดตัวเองแต่ว่าบางทีก็ชอบชอบหยอกล้อเพื่อนชอบ หัวเราะกับเพื่อนๆแต่ว่าในส่วนตัวเองเนี่ยจะเป็นคนเครียดอยู่กับตัวเอง ก็รู้สึกดีขึ้นที่จะมีแนวทางที่จะพัฒนาตัวเองในส่วนนี้ค่ะ
นี่เป็นการอบรมที่ รู้สึกสนุกมากเลยค่ะยังคุยอยู่กับเพื่อนๆเลยค่ะว่าวันนี้สนุกมากได้ทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้นำไปปรับใช้กับคุณครูอนุบาลได้ค่ะแล้วก็อยากจะนำมันนี้ค่ะไปปรับใช้กับเด็กๆในห้องเรียนค่ะ